มาดูมือถือเล่นเกม เจ็ด รุ่นที่น่าสนใจในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทกันนะครับ หนึ่ง Redmi Note สิบ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้จะใช้ ซี พี ยู ของ Qualcomm Snapdragon หกเจ็ดแปด จี พี ยู Adreno หกหนึ่งสอง หน้าจอ หกจุดสี่สาม นิ้ว เป็นแบบ AMOLED เลยนะครับ ความละเอียดแบบ Full เอช ดี แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ เรียกว่าตัวนี้จะเป็นที่หนึ่งในใจของณเดเลยนะครับ ต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่สั่งซื้อรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในช่องทางออนไลน์นะครับ ที่ราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อหักคูปองส่วนลดไปแล้วนะครับ จะได้ราคาต่ำกว่า ห้าพัน บาท ก็ถือว่าเป็นสเปคที่คุ้มค่ามาก สำหรับใครที่ซื้อได้ต่ำกว่า ห้าพัน บาท มารายงานตัวในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ สอง Realme Narzo สามสิบ เอ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดสิบห้า นะครับ จี พี ยู ARM Mali จี ห้าสิบสอง หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดแบบ เอช ดี Plus นะครับ แบต หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดในเรทไม่เกิน ห้าพัน บาทของ Realme เลยนะ ตัวต่อมานะครับก็คือ Infinix Note แปด แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้จะใช้ ซี พี ยู เป็นของ MediaTek Helio จี แปดสิบ จี พี ยู ARM Mali จี ห้าสิบสอง หน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว ถือว่าตัวนี้จะได้หน้าจอใหญ่ที่สุดของรุ่นเลยนะครับ ความละเอียดแบบ เอช ดี Plus แบต ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ สี่ Tecno Pova แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดสิบ จี พี ยู ARM Mali จี ห้าสิบสอง หน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียดแบบ เอช ดี Plus แบต หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่คุ้มค่าของยี่ห้อ Tecno เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะวางจำหน่ายเฉพาะช่องทาง Lazada เท่านั้น ห้า redmi เก้า ที แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู ของ Qualcomm Snapdragon หกหกสอง จี พี ยู Adreno หกหนึ่งศูนย์ ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี แบต หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าในระดับหนึ่ง เพราะว่าใน Shopee รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีคูปองส่วนลด และก็มีราคาพิเศษค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าหาดีๆนะ ใช้คูปองส่วนลดอะไรใน Shopee นะ สัก สามพัน กลางๆ หาได้แน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ หก Redmi Note 8 Pro แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาปัจจุบันที่วางจำหน่ายนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้ผ่านมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าแรงอยู่ ต้องบอกว่าเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ แรงที่สุดในการเล่นเกมมือถือในเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท แต่ติดตรงที่ว่าเครื่องก็จะมีความร้อนขึ้นเร็วบ้างนะครับ แล้วก็สินค้านี้จะจัดส่งจากประเทศจีน อาจจะใช้ระยะเวลาในการรอสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะใช้ ซี พี ยู MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที จี พี ยู Armari จี เจ็ดสิบหก นะครับ หน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี แบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ เจ็ด Realme 6 แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาปัจจุบัน ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าซื้อในช่วงเทศกาลนะครับ อย่างเช่นวันที่ สี่ เดือน สี่ วันที่ ห้า เดือน ห้า หรือ หก เดือน หก ส่วนใหญ่จะมีราคาพิเศษนะครับ จะได้ราคาต่ำกว่า ห้าพัน บาท บางคนที่ซื้อมานะ หักคูปองส่วนลดจาก Shopee หักคูปองส่วนลดร้านค้า ได้ราคามาไม่เกิน สี่พัน บาทก็มีนะครับ วันที่ สี่ เดือน สี่ ที่ผ่านมานะเดย์ก็เกือบจัดละ งบหมด <laughs> ไปซื้อรุ่นอื่นก่อน รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที เหมือนของ Redmi Note 8 Pro เลยนะครับ จี พี ยู Armari จี เจ็ดสิบหก หน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดแบบ เอช ดี Plus หน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วย แบต สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ และมี VOOC Flash Charge ด้วยนะครับ สเปคก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการหามือถือในเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท เจ็ด รุ่นนี้ที่ณเดชน์แนะนำใครมีงบตัวไหนจัดได้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าสำหรับสายเกม
อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามตรงนี้ แล้วเลือกที่กระดิ่งนะครับ เลือกทั้งหมดเลย เวลาที่ณเดลงข่าวสารหรือว่าเวลาที่ณเดลงคลิปใหม่นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนตึ้ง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 เพื่อให้ทุกคนได้รู้นะครับ ว่าตอนนี้ณเดได้ทำการลงคลิปใหม่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปไหนอย่าลืมกดถูกใจให้ณเดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ